หลังจากที่หยกตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วก็ผันตัวเข้าสู่วงการเทรดไม่ว่าจะเป็นคริปโตทองคำหรือว่า foreign exchange นะคะ 4 ปีผ่านไปเนี่ยหยกได้ประสบการณ์มากมายเลย ผ่านการล้มลุกคลุกคลานนะล้มแล้วแล้วก็เริ่มต้นใหม่ถึง 4 ครั้งนะจนหยกเนี่ยตกผลึกได้ว่านักเทรดที่ประสบความสำเร็จระดับสูงเลยนะคะ ถึงขั้นกับว่ามีเงินเก็บเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยแล้วด้วยทุนที่เริ่มต้นน้อยด้วยนะคะ เช่นปั้นจากหลัก 1,000 ดอลลาร์หรือว่า 10,000 ดอลลาร์เท่านั้นแล้วก็ทำให้พอร์ตโตเนี่ยเป็นพันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหยกมองว่ามันเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทหมกมุ่นนะอย่างน้อยๆเนี่ย3ถึง5 ปีบางคนถึง 10 ปีนะคะ แล้วไลฟ์สไตล์เขาก็อาจจะแค่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆเฝ้ากราฟเฝ้าจอวันๆก็ดูแต่กราฟดูพฤติกรรมกราฟเทรดหลายคู่เงินจอทีวีเต็มห้องเลยนะคะ แล้วก็มีชีวิตแบบอาจจะอยู่คนเดียวหรือใช้ชีวิตคนเดียวไม่ออกไปไหนเลยนะคะ ซึ่งหยกก็เคยศึกษาชีวิตของนักเทรดที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะ ซึ่งคนคนนั้นนะคะไม่ใช่หยกแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าหยกอ่ะไม่ได้ลำพังแค่ตัวคนเดียวนะคะหยกมีครอบครัวหยกต้องบริหารในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว พ่อแม่ผู้มีพระคุณ ดูแลในยามเจ็บป่วยไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลนะคะ โดยเฉพาะนะคะหน้าที่ของผู้หญิงเนาะก็หนีไม่พ้นนะคะ มีงานบ้านงานเรือนเนาะมีกิจกรรมในครอบครัวเนี่ยหยกก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของ life balance นะคะ การท่องเที่ยวออกกำลังกาย ไปฟิตเนส cardio ว่ายน้ำแล้วก็สิ่งที่หยกชื่นชอบมากเลยก็คือโยคะนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดของหยกเลยก็คือหยกค้นพบการทำฟาร์มดอลลาร์ค่ะ ด้วย AI EA เครื่องมือช่วยเทรดที่สร้างแล้วก็พัฒนามาจากนักเทรดกองทุนมืออาชีพจริงๆนะคะ วันนี้หยกจะหยิบยกมาให้ดู 2 ตัวอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งของ EA Pro Farming นะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นกลยุทธ์ของการเทรดกองทุนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นกลยุทธ์ที่ผ่านการเทรดกองทุนมาแล้วนะ จะเป็นการเทรดแบบไม้ต่อไม้ ถ้าไม้ที่ออกอยู่ยังไม่เคลียร์ก็จะไม่ออกไม้ถัดไปนะคะ จะเป็นการสู้ทีละไม้นะคะ ก็ผลงานที่ผ่านมานะคะ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีทั้ง SL แล้วก็ TP นะคะ มีปิดติดลบ มีปิดกำไร มีปิดติดลบ มีปิดกำไรแบบนี้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยจากทุน 100,000 เซนนะคะ ตอนนี้ทำกำไรมาได้ 37,000 เซนแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามี TP SL ชัดเจนนะคะ นี่คือหนึ่งกลยุทธ์นะคะที่หยกเอามายกตัวอย่างที่ชื่อว่า Gold Shop นะคะ มาดูกลยุทธ์ถัดไปนะคะ ที่เป็นตัวไฮไลท์ของสถาบัน BornToBeFree เลยนะคะ ที่นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชอบแล้วก็เอาไปใช้งานกันก็คือ Big One EA 9 คู่เงินนะคะ มาดูกันค่ะ จากทุนที่เริ่มต้นนะคะ 630,000เนาะแล้วก็ถอนทุนกับกำไรไปแล้วเนี่ย100,000 เซนนะคะที่ผ่านมานะคะทำกำไรไปได้
90,000 เซน
ดอดาวเท่าไหร่นะ ดอดาวแค่ 19 ดอลลาร์เองนะคะ ที่เป็นออเดอร์ค้างนะ แค่ 0.3%เท่านั้นเองนะคะทำกำไรมาได้แล้ว10เกือบ 15%นะ แล้วนี่นะคะเป็น EA นะคะ ที่หยกจะต้องเอามาเปิดดูบ้างนะคะ 2 วันครั้งอาทิตย์ละครั้งนะ นี่คือ EA Big One เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะ Account History นะ ตรงนี้นะคะจะมีการเรียนการสอนให้หมดเลยนะคะ ว่าตั้งค่ายังไงติดตั้งยังไงนะคะ ตั้งค่ายังไงให้ปลอดภัยสำหรับทุนของนักลงทุนนะเนี่ยกำไรเท่ากันนะคะ90,000 เซนสามารถเข้าไปศึกษาได้ในเว็บไซต์ BornToBeFree นะคะ ทางสถาบันเราเนี่ยมีวิชาความรู้นะคะ มีคอร์สสอน basic มีคอร์สสอน EA Pro Farming มีคอร์สสอนสำหรับ Advanced นะคะ แล้วก็สำคัญเลยเครื่องไม้เครื่องมือก็มีให้ด้วย แล้วเน้นการทำฟาร์มเงินแบบสบายใจนะ มีเวลาใช้ชีวิตนะเป็นแบบสไตล์แบบสายชิลมี passive income แบบนี้นะสามารถเข้ามาศึกษาแล้วก็ดูรีวิวของเราได้นะในเว็บไซต์ BornToBeFree นะ EA Pro Farming นะคะ จะทำฟาร์มยังไงนะคะ เพื่อให้ยืนระยะได้ปลอดภัยเก็บกำไรได้ระยะยาวๆ snowball ไปได้ 1 ปี 2 ปี 3 ปี แล้วพอร์ตโตขึ้นนะ การจัดสรรฟาร์มนะคะ ที่โค้ชสืบสอนเนี่ยเป็นยังไงนะ ซึ่งวันที่ 26 เมษายนนี้นะคะโค้ชสืบก็จะสอนเรื่องการทำฟาร์ม EA Pro Farming ด้วยนะคะ เป็น Garden กับ Tree แบบนี้นะคะ แล้วเป็นการกระจายการลงทุนที่มีประสิทธิภาพนะ ตรงนี้จะมีสอนหมดเลยนะคะ แล้วก็มี IT Support ช่วย support การติดตั้ง EA ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ